สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านนะครับอยู่กับผมเช่นเดิมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับซึ่งสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้นะครับมี 7 คู่เช่นเดิม 7 คู่เด็ด 7 คู่มันในวันนี้นะครับทั้ง 7 คู่นะครับก็จะมีศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบเพย์ออฟอยู่ 3 คู่นะครับลาลีก้าสเปน 2 คู่คาราบาวคัพผมคัดมา 1 คู่แล้วก็ไทยลีก 1 คู่นะครับทั้งหมดทั้ง 7 คู่ในวันนี้ผมจะไปตัวไหนกันบ้างนะครับก็รอติดตามรับชมกันได้เลยแต่ก่อนนี้เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับผมก็อยากจะพาเพื่อนๆไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับสำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะถึงแม้ว่าที่หน้าช่องไม่มีคลิปนะครับแต่ว่าเมื่อวานนะฮะทีเด็ดก็ยังคงทำเงินกันต่อเนื่องเนื่องจากผมส่งทีเด็ดให้เพื่อนๆสมาชิก VVIP ทางไลน์กันทุกๆวันนะครับเมื่อวานครับตัวทีเด็ดบอลเต็งเนี่ยผมเลือกไปที่คู่ของเบียเรลกับเซลตาบิโก้นะครับก็เป็นศึกลาลีกาสเปนนะคู่นี้ครับจบเกมนะเป็นเบียเรลเปิดบ้านเอาชนะเซลตาบิโก้ไปได้ด้วยสกอร์4-3นะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยกินเต็มนะเนื่องจากคู่นี้ผมเลือกอยู่สกอร์สูงไปนะครับก็คู่นี้ยิงกันแบบท่วมท้นแล้วก็กินกันมาแบบเต็มๆนะครับแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางทีเด็ดบอลเต็งที่ผมคัดส่งให้ทุกๆวันเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับที่ไลน์ @jos88 นะครับอย่าลืมนะครับมีแอดอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกไทยลีกT1นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC นะฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของค้างคาวไฟสุโขทัย FC นะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามแพทสเตเดียมจะเตะกันในเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูในราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับเลทเปิดมานะฮะเป็นเจ้าบ้านอย่างการท่าเรือต่อถึงราคา 2 ลูกเลยทีเดียวนะครับราคานะตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ท่าเรือต่อที่ราคา 2 ลูกถ้าเราไปต่อฝั่งท่าเรือเนี่ยราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.04 ถ้าเราไปลองฝั่งสุโขทัยนะฮะราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.85 ซึ่งถ้าเรามามองถึงผลงานบนตารางคะแนนทั้ง 2 ทีมนะฮะ3นัดผ่านไปเนี่ยท่าเรืออยู่อันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 3 นัดชนะไป 3 เกม มีอยู่ 9 คะแนนแบบเต็มๆเลยนะครับส่วนฝั่งสุโขทัยเนี่ยรั้งอันดับที่ 5 สุโขทัยนะครับแข่งไปแล้ว 3 นัดเนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมมีอยู่ 4 คะแนนนะครับส่วน Head to Head คู่นี้เจอกันทีไรก็มักจะเป็นการท่าเรือทำผลงานได้ดีกว่าจาก 5 เกมหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับการท่าเรือเนี่ยชนะไปได้ 4 นัดนะฮะแล้วก็ฝั่งสุโขทัยเนี่ยเอาชนะไปได้ 1 นัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะเป็นการท่าเรือเปิดบ้านเอาชนะสุโขทัยไปได้ด้วยสกอร์1-0 ส่วนภาพรวมของฟอร์มการเล่นผมจะตัดเหลือแค่ 3 นัดนะฮะก็เป็น 3 นัดของไทยลีกในฤดูกาลนี้อย่างที่บอกครับการท่าเรือ 3 นัดผ่านมาเนี่ยก็ชนะมาทั้ง 3 เกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะระยองเอาชนะเชียงรายแล้วก็เอาชนะขอนแก่นโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่การท่าเรือบุกไปเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดมาได้ด้วยสกอร์2-1นะครับส่วนการทำเงินใน 3 เกมเนี่ยท่าเรือทำเงินได้ 2 เกมแล้วก็ยกไป 1 เกมเทียบกันกับฝั่งสุโขทัยที่ 3 นัดหลังสุดในไทยลีกนะฮะก็ ชนะมา1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สุโขทัยเปิดบ้านเอาชนะประจวบ FC ไปได้ด้วยสกอร์2-0ส่วนการทำเงินนะครับสุโขทัย3เกมเนี่ยทำเงินได้2เกมแล้วก็มีพาลบไป1เกมนะครับและถ้าเรามาส่อง line up ส่องความพร้อมของทั้ง2ทีมในวันนี้นะครับเจ้าบ้านครับการท่าเรือภายใต้การคุมทีมของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะฮะวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านอย่างการท่าเรือก็จะไม่มีผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างสมพรยศที่มีอาการบาดเจ็บในช่วง pre-season เช่นเดียวกับอีฟันฟันดี้ที่ติดโทษแบนจากนัดก่อนนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าโค้ชอ้นก็จะวางระบบ 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นวรวุฒิศรีสุภานะครับ4คนฝั่งขวาก็จะมีอัสนาวีนะฮะฝั่งซ้ายจะใช้คิวินดีลำลมโดยที่คู่เซนเตอร์ฮับตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นฟานบูโตสนะฮะจะเล่นคู่กับเฉลิมศักดิ์อักกีตรงกลาง4คนก็จะมีปฐมพลโดบรุชิมุระวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแล้วก็บดินทร์ผารานะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นคู่หน้าต่างชาติทั้งคู่เลยนะก็จะใช้ลอนซาน่าดุมบุยะจะเล่นคู่กับวิลเลียนโมต้านะฮะส่วนฝั่งทีมเยือนครับสุโขทัย FC ภายใต้การคุมทีมของโค้ชโดนัทอัคทพรนะครับวันนี้ครับ โค้ชโดนัทก็คาดว่าน่าจะวางระบบ 4-1-4-1 นะครับโดยที่ผู้รักษาประตูนี้ก็คาดว่าจะเป็นกิติพันธ์แสนสุขนะครับ4คนครับฝั่งขวาก็จะเป็นจักริดเวชพิรมฝั่งซ้ายจะใช้อับดุลฮาฟิดบือราเฮงนะฮะโดยที่คู่เซนเตอร์ฮับตรงกลางก็จะเป็นโซลิงคานพรมสุภะจะเล่นคู่กับเคเรโดลาฟาเอลนะฮะมิดฟิลด์ตัวรับมิดฟิลด์ตัวตัดเกมก็จะเป็นทัศนพงศ์นะครับโดยที่ตรงกลาง4คนนะก็จะมีศิโรจน์ฉัตรทองกับจอห์นบาโจจะขึ้นทางริมเส้นนะฮะแล้วก็จะมีจิตปัญญากับอนุชิตเนี่ยจะยืนเป็นคู่มิดฟิลด์ตรงกลางโดยที่หน้าเป้าวันนี้ก็จะวางมัตติอุสลิมาจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับ ถ้าเทียบจาก line up เทียบจากขุมกำลังเนี่ยก็แน่นอนนะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างการท่าเรือก็ขุมกำลังค่อนข้างจะดูเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับอย่างที่ทราบนะครับขุมกำลังของการท่าเรือชุดนี้ก็ค่อนข้างจะลงตัวแล้วก็ฟอร์มก็เล่นถือว่าเป็นไปตามคาดเนื่องจากการท่าเรือก็เก็บชัยชนะมา3นัดติดต่อกันนะส่วนสุโขทัยเนี่ยก็เริ่มทำผลงานได้ดีขึ้นทีละนัดจากก่อนหน้านี้ในนัดแรกในไทยลีกก็แพ้มานะนัดที่2เสมอนัดที่3เนี่ยกลับมาชนะทำให้ฟอร์มของสุโขทัยเนี่ยก็กระเตื้องขึ้นมาบ้างนะครับแต่อย่างที่บอกครับด้วยฟอร์มอันร้อนแรงของการท่าเรือผมมองว่าวันนี้เกมรุกของฝั่งการท่าเรือเนี่ยจะสร้างปัญหาให้กับเกมรับของสุโขทัยแน่นอนนะครับแต่ถึงนะครับฝั่งสุโขทัยเองก็มีตัวทีเด็ดอย่างศิโรจน์ฉัตรทองที่เกมที่แล้วนะก็กดไป2เม็ดแล้วก็จะมีจอห์นบาโจด้วยฉะนั้นเนี่ยเกมรับของการท่าเรือจะประมาทไม่ได้เลยทีเดียวนะครับแต่ว่า rate ราคาที่เปิดมาในวันนี้นะฮะเป็นการท่าเรือต่อที่ราคา2ลูกส่วนตัวผมมองว่าการท่าเรือนะครับน่าจะเก็บ3แต้มไปได้นะเนื่องจากด้วยฟอร์มอันแรงอย่างที่บอกแล้วก็คู่นี้ head to head เจอกันที่ไรมักจะเป็นการท่าเรือเอาชนะเหนือสุโขทัยได้อย่างสม่ำเสมอเลยทีเดียวนะครับเกมนี้ผมอ่านว่าถ้าการท่าเรือจะชนะนะครับการท่าเรือเนี่ยจะแตะไม่เกิน2เม็ดโดยเฉพาะใน2เกมหลังสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับ2เกมหลังสุดที่ผ่านมานะฮะการท่าเรือนะเกมที่เอาชนะโขทัยเนี่ยก็เอาชนะได้เพียงแค่ส่วนต่างเม็ดเดียวบวกกับก่อนหน้านี้ก็มีโขทัยนะเอาชนะการท่าเรือไปได้เกมนี้ผมขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างสุโขทัย FC ผมมองว่าถ้าสุโขทัยจะแพ้ในวันนี้สุโขทัยจะแพ้ไม่เกิน2เม็ด ฟันธง เรามากันที่คู่ที่2นะครับมากันที่ศึกลาลีกาสเปนกันหน่อยนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างมายอร์ก้านะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซบีย่าคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามมายอร์ก้าซอนโมอิกจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดู rate ราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับ rate เปิดมาในวันนี้ก็ค่อนข้างจะแปลกเอาเรื่องเลยนะซึ่ง rate เปิดมานี้เนี่ยเป็นฝั่งเจ้าบ้านมายอร์ก้าต่อที่ราคาปปก็ถือว่าเป็น rate ราคาที่ค่อนข้างจะไม่คุ้นชินเนื่องจากเซบีย่าเนี่ยมักจะเป็นฝ่ายต่อถ้าเจอกับมายอร์ก้านะครับราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่มายอร์ก้าต่อที่ราคาปปนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งมายอร์ก้าราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.07 ถ้าเราไปลองฝั่งเซบีย่านะฮะราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.86 อย่างที่บอกครับ rate เปิดมาเนี่ยเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ ซึ่งถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนก็ทั้ง2ทีมผลงานไม่ต่างกันนะครับมายอร์ก้าอยู่อันดับที่ 16 แข่งไปแล้ว 2 นัดมีอยู่ 1 คะแนนนะฮะส่วนฝั่งเซบีย่าเช่นเดียวกันนะมีอยู่ 1 คะแนนเหมือนกันแต่ว่ารั้งอันดับที่ 13 นะครับส่วนผลงาน head to head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะฮะมายอร์ก้าชนะไปได้ 1 นัดเสมอกัน 3 นัด แล้วก็เป็นฝั่งเซบีย่าเอาชนะไปได้ 3 นัดนะครับส่วน head to head ครับคู่นี้ครับเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฝั่งมายอร์ก้าชนะไปได้ 1 นัดเสมอกัน 1 นัดนะฮะแล้วก็เป็นฝั่งเซบีย่าเอาชนะไปได้ 3 นัดโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเป็นเซบีย่าเปิดบ้านเอาชนะมายอร์ก้าไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับส่วนฟอร์มก็เล่นนะ5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับก็เกมลีกลาลีก้าเพิ่งมี 2 นัดเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เป็นเกมกระชับมิตรนะครับถ้ามองถึง 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฝั่งมายอร์ก้าชนะไป 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่มายอร์ก้าแพ้ให้กับโอซาซูน่าไปด้วยสกอร์1-0 ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับเซบีย่าฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเซบีย่าชนะมา 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซบีย่าเปิดบ้านแพ้กับเบียเรลไปด้วยสกอร์1-2 ถือว่าผลงานของเซบีย่าช่วงหลังก็ไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่นะถ้าเรามาส่อง line up ของทั้ง 2 ทีมนะครับความพร้อมในวันนี้ของฝั่งมายอร์ก้าเจ้าบ้านฝั่งมายอร์ก้าก็จะมีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่เดียวก็จะเป็นคาบี้ราเบสนะครับโดยที่วันนี้คาดว่ามายอร์ก้าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับก็จะมีโคเซ่โคเปเต้จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นมานูมอราเนสจะเล่นคู่กับซามูโดยที่3ในลูกวันนี้ก็จะเป็นทาคุมะอาซาโนะเซกิดาเดอร์แล้วก็ดานิเอลโรดริเกสนาเปาวันนี้ก็จะวางเวดัสมูริกีจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับเซบีย่าความพร้อมในวันนี้เซบีย่าจะมีในงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 2 รายก็จะเป็นโคอันคอดันกับซูโซนะครับซึ่งวันนี้คาดว่าเซบีย่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีเนมันยากูเดลจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนก็จะมีควลูซานเชสลูเซนอากูเม่แล้วก็ซาอูนิเกสนะฮะโดยที่3ในลูกวันนี้ก็จะใช้โดดี้ลูกิบาคิโอเคลชิอิฮานาโชแล้วก็ลูคัสโอคัมโปสนะครับซึ่งถ้าส่องถึง line up ขุมกำลังเนี่ยผมก็ยังมองว่าทีมเยือนอย่างเซบีย่าเนี่ยค่อนข้างจะดูดีกว่าถ้าเทียบกันตำแหน่งแบบตัวต่อตัวปอนต่อปอนนะครับ แต่จาก rate ราคาที่เปิดมา เป็นฝั่งมายอร์ก้าเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อเนี่ยถ้ามองถึงผลงานอย่างที่บอกนะครับทั้ง 2 ทีมในเกมลีก 2 นัดหลังสุดไม่เคยเอาชนะใครได้ในลีกเลยนะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างมายอร์ก้าเนี่ยมีเสมอไป1นัดก็เป็นการเสมอกับเรอัลมาดริดนะแล้วก็เป็นการแพ้กับโอซาซูน่าในเกมล่าสุด ส่วนฝั่งเซบีย่าไม่ชนะใครในลีกเหมือนกันนะฮะเกมแรกเสมอกับรัฐปันมัดมา 2-2 ก่อนที่เกมล่าสุดจะแพ้คาบ้านให้กับบียาเรลนะครับคู่นี้อย่างที่บอกครับเจอกันทีไรก็มักจะเป็นฝั่งเซบีย่าทำผลงานได้ดีกว่า ส่วนตัวผมมองว่าการที่มายอร์ก้าเป็นฝ่ายต่อในวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีอะไรแปลกๆสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ถึงนะครับคู่นี้ผมขอเลือกสวนกระแสขอเลือกสวนราคาและคู่นี้ผมมองว่าเซบีย่าทีมชุดนี้จาก line up ที่ออกมาจะยันอยู่ อย่างน้อยๆเนี่ยผมมองว่าทีมเยือนอย่างเซบีย่าจะไม่แพ้ออกไป คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เซบีย่าจะบุกมายันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่3นะครับข้ามมากันที่ศึกคาราบาวคัพกันบ้างนะครับซึ่งศึกคาราบาวคัพเดี๋ยวนี้มีค่อนข้างจะเยอะเลยนะแต่ผมคัดมาวิเคราะห์อยู่คู่เดียวก็จะเป็นคู่ระหว่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้จะเปิด King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมจากลีก2นะฮะทรานเมียร์โรเวอร์คู่นี้ก็จะเตะกันในเวลา 01:45 นะครับเรามาดู rate ราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้ก็ค่อนข้างจะสวิงนะครับบางสำนักก็เป็นเลสเตอร์ต่อที่ราคาลูกครึ่งลูกครึ่งบางสำนักก็เป็นเลสเตอร์ต่อที่ราคาลูกครึ่งแต่ว่าที่เหมือนกันเลยนะก็เป็นราคาไหลนะครับดูเหมือนว่าทุกๆสำนักราคาจะไหลไปตรงกันที่เลสเตอร์ต่อที่ราคาลูกครึ่งกับ2ราคาณตอนนี้ราคามาอยู่ที่เลสเตอร์ต่อที่ราคาลูกครึ่งกับ2นะฮะถ้าเราไปต่อฝั่งเลสเตอร์ราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.86 ถ้าเราไปลองฝั่งทรานเมียร์ราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.98 rate เปิดมานะเป็นเลสเตอร์ต่อที่ราคาค่อนข้างจะแพงอยู่นะครับก็ไม่แปลกเนื่องจากทั้ง 2 ทีมนะครับอยู่คนละลีกอยู่คนละดิวิชั่นกันเลสเตอร์ตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่ 15 ของศึกพรีเมียร์ลีกแข่งไปแล้ว 2 นัดมีอยู่ 1 คะแนนนะครับส่วนฝั่งทรานเมียร์รั้งอันดับที่ 12 ของศึกลีก2นะครับแข่งไปแล้ว 3 นัดเนี่ยมีอยู่ 5 คะแนนนะครับส่วน Head to Head นะครับคู่นี้เจอกัน 3 ครั้งหลังสุดในทุกรายการนะครับก็เป็นฝั่งเลสเตอร์ชนะไปได้ 2 นัด แล้วก็เป็นฝั่งทรานเมียร์เอาชนะไปได้ 1 นัด โดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็ต้องย้อนไปปี 2023 ไปเลสเตอร์บุกไปเอาชนะทรานเมียร์มาด้วยสกอร์2-0นะครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเลสเตอร์ในรอบเกมนะครับก็ไม่ชนะใครเลยนะครับมีเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เลสเตอร์นะฮะแพ้กับฟูลแลมไปด้วยสกอร์2-1ส่วนฝั่งทีมเยือนทรานเมียร์ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทรานเมียร์ชนะมา 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ทรานเมียร์เปิดบ้านเอาชนะวอร์ซอไปได้ด้วยสกอร์1-0ก็คู่นี้ครับเทียบกันในของฟอร์มการเล่นเนี่ยชัดเจนเลยนะฝั่งเลสเตอร์ฟอร์มไม่สวยเลยนะครับ ถ้านับเกมทางการเนี่ยเลสเตอร์เนี่ยมีเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม ก่อนหน้านี้เกมกระชับมิตรเลสเตอร์ก็เรียกได้ว่าแพ้ยับมาเหมือนกัน เทียบกันกับฝั่งทรานเมียร์ที่ผลงานในลีกก็ถือว่าดูดีไม่เบานะ แต่อย่างที่บอกครับเกมนี้เป็นเกมคาราบาวคัพในรอบคัดเลือกเนี่ยฝั่งเลสเตอร์ที่มีขุมกำลังตัวหลักหลายๆคนที่เป็นตัวทีเด็ดไม่ว่าจะเป็นจอร์แดนอายิวโอลิเวอร์สคิปหรือแม้กระทั่งสเตฟี่มาวิดีดีขุมกำลัง key man แกนหลักของเลสเตอร์ก็อยู่กันครบโดยที่เลสเตอร์เนี่ย full team นะทีเนี้ยเราต้องมาดูกันว่าฝั่งเลสเตอร์นะฮะจะ rotation ทีมขนาดไหนเนื่องจากเกมเนี่ยเลสเตอร์นะฮะมาเจอกับทีมระดับอย่างลีก2นะครับและจากกำแพงที่ตั้งไว้นะฮะไปเลสเตอร์ต่อที่ราคาลูกครึ่งกับ2จากราคานี้เนี่ยส่วนตัวผมก็ยังมองว่าเลสเตอร์จะใช้เกมนี้แหละเป็นเกมเรียกขวัญและกำลังใจ กลับคืนมาเนื่องจากผลงานก่อนหน้านี้เลสเตอร์ไม่สวยเลย ยิ่งมาเจอทีมเกรดฟุตบอลอย่างทีมจากลีกทูมองว่าวันนี้เลสเตอร์จะเอาชนะไปได้อย่างไม่ยาก ย้ำนะครับว่าอย่างไม่ยากฉะนั้นเรทเปิดมาลูกครึ่งกับ 2 อย่างน้อยๆผมมองว่าวันนี้ถ้าเราเลือกเชียร์เลสเตอร์เราจะได้กินครึ่ง คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ไปรอลุ้นเม็ดที่ 2ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 4 นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบเพย์ออฟในนัดที่ 2 ก็จะเป็นคู่ระหว่างสปาร์ตาปาร์คจากเช็กนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมอลโมจากสวีเดนคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเอเพกอารีนาจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยเรทราคาเปิดมาเนี่ยเป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างสปาร์ตาปาร์คต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคาก็ยังอยู่ที่สปาร์ตาปาร์คต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งสปาร์ตาปาร์คราคาน้ำเจอที่ 1.89 ถ้าเราไปลองฝั่งมอโมราคาน้ำเจอที่ 2.04 เรทเปิดมานะครับเป็นเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อถ้าเรามาส่องถึงผลงานบนตารางคะแนนในลีกของทั้ง2ทีมนะครับสปาร์ตาปาร์ครั้งอันดับที่ 1 ของลีกเช็กแข่งไปแล้ว 6 นัดเนี่ยมีอยู่ 16 คะแนนนะส่วนฝั่งมอโมก็อยู่อันดับที่ 1 ของลีกสวีเดนเช่นเดียวกันแข่งไปแล้ว 20 นัดมีอยู่ 45 คะแนนนะครับส่วน Head to Head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะฮะสปาร์ตาปาร์คเอาชนะไปได้ 3 นัดแล้วก็เป็นมอโมเอาชนะไปได้ 2 นัดโดยที่เกมล่าสุดเกมที่แล้วเนี่ยก็เป็นฝั่งมอโมนะเปิดบ้านแพ้กับสปาร์ตาปาร์คไปด้วยสกอร์2-0นะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะ5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฝั่งสปาร์ตาปาร์คเก็บชัยชนะมาได้ 4 นัดแล้วก็เสมอไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สปาร์ตาปาร์คและเสมอกับซิลนอตสโลวักโกไปด้วยสกอร์2-2ส่วนฝั่งทีมเยือนครับมอโมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดมอโมชนะมา 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่มอโมนะเสมอกับคามามาด้วยสกอร์2-2นะครับคู่นี้ครับถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยด้วยฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันเป็นอย่างมากเลยนะสปาร์ตาปาร์คก็เป็นอีกหนึ่งทีมแกร่งในประจำลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้ามองที่เกมรอบคัดเลือกบวกกับเกมในลีกสปาร์ตาปาร์คก็ถือว่าแข็งแกร่งไม่เบาเลยนะครับเทียบกันกับฝั่งมอโมเนี่ยที่มีเกมสะดุดให้เห็นบ้างอยู่ 2-3 เกมเหมือนกันฉันครับด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าบ้านอย่างสปาร์ตาปาร์คบวกกับเกมแรกของทั้ง 2 ทีมนะก็เป็นทั้ง 2 ทีมเปิดเกมแรกกันอย่างสนุกเลยนะครับโดยฝั่งมอโมในเกมแรกมีโอกาสยิงถึง 10 ครั้งนะเข้ากรอบ 3 ครั้งแต่ว่ายังไม่เป็นประตูนะครับเทียบกันกับฝั่งทีมเยือนอย่างสปาร์ตาปาร์คเกมที่แล้วนะมีโอกาสยิง 13 ครั้งเข้ากรอบ 4 ครั้งเปลี่ยนเป็น 2 ประตูซึ่งประตูของสปาร์ตาปาร์คก็ได้ในช่วงครึ่งแรกกับท้ายครึ่งหลังนะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าด้วยความที่เกมแรกผลต่างมันอยู่ที่ 2-0 เกมเนี้ยมอลโมจำเป็นที่จะต้องเปิดเกมลุกสถานเดียวฉะนั้นด้วยความที่สปาร์ตาปาร์คเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วผมมองว่ายิ่งมอลโมเปิดเกมลุกรูปเกมจะเข้าทางฝั่งสปาร์ตาปาร์คและจากราคาที่เปิดมาณตอนนี้เป็นสปาร์ตาปาร์คต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมมองว่าอยู่ฝั่งสปาร์ตาปาร์คจะได้เฮได้ลุ้นรับทรัพย์มากกว่าคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างสปาร์ตาปาร์คจะเปิดบ้านเฉือนชนะฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 5 นะครับ ยังอยู่กันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบเพย์ออฟในนัดที่ 2 ก็จะเป็นคู่ระหว่างเรดบูลซาบวกจากออสเตรียนะฮะจะเป็นบ้านต้อนรับการมาเยือนของดินาโมเคียฟจากยูเครนคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเรดบูลอารีนาจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างเรดบูลซาบวกต่อที่ราคา 1 ลูกนะครับราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ซาบวกต่อที่ราคา 1 ลูก ถ้าเราไปต่อฝั่งซาบวกราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.98 ถ้าเราไปลองฝั่งเคียฟนะฮะราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.95 เรทเปิดมานะครับเป็นเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อก็ถ้ามองถึงผลงานในลีกนะครับทั้ง 2 ทีมก็ถือว่าทำผลงานในลีกค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลยนะฝั่งเรดบูลซาบวกอยู่อันดับที่ 1 ของลีกออสเตรียนะแข่งไปแล้ว 3 นัดมีอยู่ 9 คะแนนเรียกได้ว่าชนะมา 3 เกมติดต่อกันในลีกส่วนฝั่งเคียฟนะฮะอยู่อันดับที่ 7 ของลีกยูเครนนะครับแข่งไปแล้ว 2 นัดชนะมา 2 เกมมี 6 คะแนนเต็มเช่นเดียวกันนะครับส่วน head to head คู่นี้เคยเจอกันครั้งเดียวก็เป็นเกมที่แล้วเป็นเกมที่เคียฟแพ้กับซาบวกไปด้วยสกอร์2-0นะครับส่วนภาพรวมของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฝั่งซาบวกเนี่ยก็ชนะมา 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ซาบวกนะไปเอาชนะเคียฟมาได้ด้วยสกอร์2-0นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะดินาโมเคียฟฟอร์ม 5 นัดหลังสุดดินาโมเคียฟชนะมา 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เคียฟนะแพ้ให้กับซาบวกไปด้วยสกอร์2-0นะครับคุณครับถ้าเทียบกันในแง่ของฟอร์มการเล่นแน่นอนครับณชั่วโมงนี้ฝั่งเรดบูลซาบวกผลงานค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับจาก5นัดซาบวกไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับก็จาก5นัดนี้เนี่ยซาบวกสามารถทำเงินได้ถึง4เกมเทียบกันกับฝั่งดินาโมเคียฟที่จาก5นัดเนี่ยเคียฟทำเงินได้เพียงแค่2เกมเพียงเท่านั้นบวกกับในเกมที่แล้วทั้ง2ทีมนะฮะก็เป็นฝั่งเรดบูลซาบวกที่เป็นทีมเยือนนะครับแต่ว่าบุกเอาชนะเคียฟได้อย่างไม่ยากส่วนรูปเกมนั้นก็เป็นทั้ง2ทีมเปิดเกมลุกบุกใส่กันอย่างเมามันนะโดยที่เจ้าบ้านอย่างเคียฟในเกมที่แล้วนะครับมีโอกาสยิง13ครั้งเข้ากรอบ3ครั้งไม่เป็นประตูนะส่วนฝั่งเรดบูลซาบวกนะครับมีโอกาสยิงถึง16ครั้งเข้ากรอบ6ครั้งนะแล้วก็เปลี่ยนเป็น2ประตูเรียกได้ว่าเกมที่แล้วเนี่ยเรดบูลซาบวกก็เล่นได้ดีกว่าซึ่งเกมเนี้ยเป็นฝั่งเรดบูลซาบวกได้กลับมาเล่นในบ้านซึ่งผลที่มันต่าง2ลูกเนี่ยทำให้เกมนี้ทีมเยือนอย่างดินาโมเคียฟจำเป็นที่ต้องเปิดหน้าแรกสถานเดียวเพียงเท่านั้น ฉันครับไม่ว่าผลจะเป็นยังไงในเกมนี้ผมก็ยังมองว่าเรดบูลซาบวกจะย้ำชัยชนะได้อีกครั้งหนึ่งด้วยความแข็งแกร่งของฝั่งเรดบูลซาบวกณชั่วโมงนี้เกมนี้ผมเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเรดบูลซาบวกถ้าเราเลือกเชียร์เรดบูลซาบวกในวันนี้นะครับเราก็จะมีลุ้น2อย่างไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจีย ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 6 นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบเพย์ออฟอีก1คู่ในนัดที่ 2 นะก็จะเป็นคู่ระหว่างกาลาตาซารายจากตุรกีนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยังบอยจากสวิตเซอร์แลนด์คู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามแรมพาร์คในอิสตันบูลนะครับจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาเนี่ยเป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างกาลาตาซารายต่อที่ราคาลูกครึ่งนะฮะราคาก็ค่อนข้างจะแข็งเอาเรื่องเลยราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่กาลาตาซารายต่อที่ราคาลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งกาลานะฮะราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.00 ถ้าเราไปลองฝั่งยังบอยราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.93 และถ้าเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้านนะครับกาลาตาซารายอยู่อันดับที่ 4 ของลีกตุรกีแข่งไปแล้ว 2 นัดชนะมา 2 เกมรวดมี 6 คะแนน ส่วนฝั่งยังบอยรั้งอันดับที่ 12 ของลีกสวิตนะฮะแข่งไปแล้ว 5 นัดนะฮะมีอยู่ 2 คะแนนเพียงเท่านั้น ซึ่งในรอบ 5 เกมของฝั่งยังบอยในลีกเนี่ยไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไปที่ 3 เกม ส่วน head to head คู่นี้เคยเจอกันอยู่ 3 ครั้งนะครับก็เป็นฝั่งกาลาตาซารายชนะไปได้ 1 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งแล้วก็เป็นยังบอยเอาชนะไปได้ 1 ครั้งนะครับโดยที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับกาลาตาซารายชนะมา 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กาลาตาซารายนะฮะแพ้กับยังบอยไปด้วยสกอร์3-2 ในเลกที่แล้วนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับยังบอยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดยังบอยชนะมา 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ยังบอยนะเอาชนะกาลาตาซารายไปได้ด้วยสกอร์3-2 นะครับคู่นี้ครับถ้ามองถึงผลงานและเกมที่แล้วนะต้องยอมรับเลยว่ายังบอยทำผลงานได้ดีกว่านะครับเนื่องจากผลงานในเกมที่แล้วเนี่ยยังบอยเอาชนะกาลาตาซารายไปได้ 3-2 แต่ถ้าเรามาดูถึงรูปเกมนะทั้ง 2 ทีมในเกมที่แล้วถือว่าเปิดหน้าแรกกันอย่างสนุกจริงๆนะครับยังบอยนะมีโอกาสยิง 16 ครั้งเข้ากรอบ 5 เปลี่ยนเป็น 3 ประตู ส่วนฝั่งกาลาตาซารายทีมเยือนนะในเกมที่แล้วนะครับ มีโอกาสยิงถึง 20 ครั้งนะเข้ากรอบ 8 ครั้งแล้วก็เปลี่ยนเป็น 2 ประตูนะในเกมที่แล้วฝั่งกาลาตาซารายก็เหลือ 10 คนด้วยผมมองว่าเกมนี้ก็น่าจะเป็นทั้ง 2 ทีมน่าจะมาเปิดหน้าแรกกันอย่างสนุกอีกครั้งหนึ่งนะเนื่องจากเกมนี้เนี่ยฝั่งเจ้าบ้านกาลาตาซารายนะที่เสียเปรียบประตูอยู่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเปิดเกมรุกบุกใส่ตั้งแต่วินาทีแรกและเกมนี้กาลาตาซารายได้กลับมาเล่นในบ้านผมมองว่าความได้เปรียบหรือว่าโมเมนตัมเนี่ยจะกลับมาฝั่งกาลาตาซารายค่อนข้างจะแน่นอนนะฮะเนื่องจากกาลาตาซารายก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มักจะเล่นในบ้านทำผลงานได้ดีก็ไม่แปลกนะฮะที่เรทราคาจะเปิดมาเป็นกาลาตาซารายต่อที่ราคาลูกครึ่งจากราคานี้นะครับผมก็ยังมองว่าด้วยขุมกำลังทีเด็ดที่ขาดของฝั่งกาลาตาซารายไม่ว่าจะเป็นแนวรุกอย่างเมาโรอิคาดี้หรือตัวริมเส้นอย่างดินสมาเทนขุมกำลังแกนหลักเหล่านี้เนี่ยในวันนี้ก็จะมีชื่อลงเล่นอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นเรทราคาลูกครึ่งนี้ส่วนตัวผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างกาลาตาซารายคาดว่าวันนี้กาลาตาซารายจะเปิดบ้านยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 7 นะครับ เรามาปิดท้ายกันที่ศึกลาลีกาสเปนในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างราโย่ บาเยกาโน่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนานะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเดอบาเยกาสนะฮะจะเตะกันในเวลาตี 2:30เรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาต่อที่ราคาครึ่งควบลูก ราคาหน้าตอนนี้นะครับราคาก็ยังอยู่ที่บาร์เซโลนาต่อที่ราคาครึ่งควบลูก ถ้าเราไปลองฝั่งราโยราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.07 ถ้าเราไปต่อฝั่งบาร์เซโลนาราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.86 นะครับก็ไม่แปลกนะที่เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อเนื่องจากผลงานในลีกทั้ง 2 ทีมนะก็เป็นฝั่งบาร์เซโลนาทำผลงานได้ดีกว่า โดยที่บาร์เซโลนาอยู่อันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 2 นัด มีอยู่ 6 คะแนนเต็มนะครับเนื่องจากบาร์เซโลนาชนะมา 2 เกมนะฮะ ส่วนฝั่งราโยอยู่อันดับที่ 8 แข่งไปแล้ว 2 นัดมีอยู่ 4 คะแนนนะครับแล้วก็ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับราโยชนะไปได้ 2 นัดเสมอกัน 2 นัด แล้วก็เป็นบาร์เซโลนาเอาชนะไปได้ 1 นัด โดยที่เกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันเป็นบาร์เซโลนาเปิดบ้านเอาชนะราโย่ บาเยกาโน่ไปได้ด้วยสกอร์3-0 ในเกมเดือนที่พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการราโยก็ชนะมา 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ราโยนะเสมอกับเกตาเฟ่ไปด้วยสกอร์0-0ส่วนฝั่งบาร์เซโลนาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดบาร์ซ่าชนะมา 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาร์เซโลนาเอาชนะแอตเลติกบิลเบาไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับคู่นี้ครับถ้าเทียบกันในแง่ของฟอร์มการเล่นก็แน่นอนนะบาร์เซโลนาฟอร์มค่อนข้างจะดูดีกว่าส่วน head to head นะในช่วงหลังนี้เนี่ยถือว่าราโยทำผลงานได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าเรามาส่อง line up ของทั้ง 2 ทีมวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านราโยก็จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 2 รายก็จะเป็นอาร์ดี้ลาติอูกับลาอูเดอโตมัสโดยที่อยู่นี้ครับราโย่ บาเยกาโน่ก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับวันนี้ก็จะเป็นอับดุลมูมินจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นออสการ์บาเลนตินจะเล่นคู่กับเปสเตซิสนะฮะโดยที่3ในลูกวันนี้ก็จะมีอิซี่ปาลาซอนอุนาโลเปสแล้วก็เอเดียนเอมบาบ้าโดยที่หน้าเป้าก็จะใช้สเกลคาเมโรจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับบาร์เซโลนาจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 5 รายก็จะมีโรนัลด์อาราโคอันเดสคิเดนเซนกาบี้เฟงกี้เดยองแล้วก็อันซูฟาติซึ่งวันนี้คาดว่าบาร์เซโลนาจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีอินิโกมาติเนสจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนก็จะมีเฟมินโลเปสมาร์คเบอร์นัลแล้วก็เปดี้นะฮะโดยที่3ในลูกวันนี้คาดว่าจะใช้ลาฟินยาโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้แล้วก็ลามินยาเมานะครับ ถ้าเทียบกันในของขุมกำลังก็แน่นอนครับฝั่งบาร์เซโลนาเนี่ยขุมกำลังค่อนข้างจะน่าสนใจมากกว่า โดยเฉพาะในเกมโดยเฉพาะในตัวรุกอย่างลามินยาเมาเลวันดอฟสกี้แล้วก็ลาฟินยาถือว่าเป็น 3 ตัวรุกที่อันตรายเป็นอย่างมากนะครับและบวกกับนะบาร์เซโลนาผลงานที่ผ่านมาถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมในเกมลีกบาร์เซโลนาชนะมา2เกมติดต่อกันเป็นการเอาชนะบาเลนเซียกับเป็นการเอาชนะแอตเลติกบิลเบาชาแนลเรทเปิดมาเกมนี้เป็นบาร์เซโลนาทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อคู่นี้ผมก็ยังมองว่าจะเป็นบาร์เซโลนานี่แหละที่จะบุกมาเก็บ3แต้มไปได้ฉะนั้นจากเรทราคาครึ่งลูกนี้ส่วนตัวผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาถ้าเราเลือกเชียร์บาร์เซโลนาในวันนี้นะครับเราก็จะได้ลุ้น2อย่างไม่รอลุ้นกินครึ่งก็รอลุ้นกินเต็ม ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 7 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 7 คู่นี้เนี่ยเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนเนี่ยมันขัดๆอยากกดส่วนก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับซึ่งทั้งหมดทั้ง 7 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบ คู่แรกครับการท่าเรือกับสุโขทัยนะคู่นี้เรทเปิดมาเป็นการท่าเรือต่อที่ราคา 2 ลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่สุโขทัยคู่ที่ 2 มายอร์ก้ากับเซบีย่าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างมายอร์ก้าต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เซบีย่า คู่ที่3เลสเตอร์กับทรานเมียร์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ต่อที่ราคาลูกครึ่งกับ2คู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เลสเตอร์คู่ที่4ฮะสปาร์ตาปาร์คกับมอลโม่คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างสปาร์ตาปาร์คต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่สปาร์ตาปาร์คคู่ที่5เรดบูลซาบวกกับดินาโมเคียฟคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเรดบูลซาบวกต่อที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เรดบูลซาบวกคู่ที่6กาลาตาซารายกับยังบอยนะคู่นี้เรทเปิดมาเป็นกาลาตาซารายต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่กาลาตาซารายและคู่ที่7ราโย่ บาเยกาโน่กับบาร์เซโลนาคู่นี้เรทเปิดมาเป็นฝั่งทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่บาร์เซโลนา กับผมนะครับจ๊อชฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ QR Code สามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อขอรับทัศนะตัวทีเด็ดตัว VVIP กันได้นะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อชก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆกันทั่วหน้านะครับสวัสดีครับ